วินาศกรรมมันทำได้หมดไปตรวจสอบดูซิวินาศกรรมในประเทศไทยมันมีอะไรบ้างเนี่ย ทำไมมันถี่จังช่วงนี้คิดให้มากๆมันมีหลายมิติในการ ตอบโต้และสงครามในปัจจุบันในทั้งโซเชียลมีเดียด้วย อินเทอร์เน็ตสงคราม IO สงครามล้างสมองของพลเรือนพลเมืองประเทศคู่ต่อสู้ประเทศตัวเองก็มี
วันนี้พลเอกบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางไปบรรยายพิเศษในหัวข้อความมั่นคงตามแนวชายแดนกับบทบาทของทหารกรณีศึกษาความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมให้แก่นักศึกษาวิทยาลัยการทัพเรือและนายทหารนักเรียนในหลักสูตรต่างๆของกรมยุทธศึกษาทหารเรือการบรรยายพิเศษครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการเสริมสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจและความตระหนักด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนตลอดจนบทบาทของทหารในการพิทักษ์รักษาธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติผ่านกรณีศึกษาความขัดแย้งไทยกัมพูชาอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการการคิดวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์และการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาและนายทหารนักเรียนให้สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการปฏิบัติหน้าที่ด้านความมั่นคงได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพโดยช่วงหนึ่งพลเอกบุญสินได้ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเหตุต่างๆมันเกิดขึ้นทีในช่วงนี้ ให้คิดมากๆและว่าการตอบโต้ในปัจจุบันมีหลายมิติซึ่งประเทศข้างเรามีความเจ้าเล่ห์แอบแฝงเราก็ต้องทันเกมก็ต้องหัวหมอตามและกำลังเราก็ต้องพร้อมเชื่อว่ารอบที่ 3 หนักกว่าเดิม
วินาศกรรมมันทำได้หมด ไปตรวจสอบดูซิวินาศกรรมในประเทศไทยมันมีอะไรบ้างเนี่ย ทำไมมันถี่จังช่วงนี้ คิดให้มากๆมันมีหลายมิติในการ ตอบโต้และสงครามในปัจจุบันในทั้งโซเชียลมีเดียด้วย อินเทอร์เน็ตสงคราม IO สงคราม ล้างสมองของพลเรือนพลเมืองประเทศคู่ต่อสู้ประเทศตัวเองก็มี หลายมิติเหลือเกิน บางทีก็สร้างให้คนในประเทศทะเลาะกันก็มี มันไม่ใช่คนไทยก็มีใช้อวตารมาพิมพ์ การรับรู้การเสพสื่อต่างๆเนี่ยมันเป็นสงครามหมดเดี๋ยวนี้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งมันต้องรวมเป็นหนึ่งนะครับหวังผลประโยชน์แห่งประเทศชาติเป็นหลัก ทำเพื่อรักษาดินแดนนี้ให้ลูกหลานพวกเรา มันมีความเจ้าเล่ห์แฝงอยู่ประเทศข้างเคียงเรานี่ เราจะต้องทันเกม อยู่คนเจ้าเล่ห์แล้วก็ต้องหัวหมอตามพวกนี้ไปด้วยไม่งั้นไม่ทัน แต่ก็กำลังก็ต้องพร้อม ใช้วิธีใช้กำลังกับเราเราก็พร้อมตอบโต้เช่นกัน ตัวอย่างนี้เห็นแล้วมันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นอีกรอบที่3เนี่ยก็หนักกว่าเก่าอีกทีนี้ เพราะฉะนั้นเขา คิดคู่ขนานเราอยู่แล้ว เรามีอะไรเขาต้องหาสิ่งนั้นมาตอบโต้เราเช่นกัน
อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้พิรชาติอินตานักวิชาการอดีตนายทหารประจำฐานปราสาทตาควายได้โพสต์ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจระบุว่าได้รับรายงานสถานการณ์ชายแดนจากหน้าแนวข้อมูลวงในระบุว่ากัมพูชาเปลี่ยนยุทธวิธีจากกองทัพบุกเป็นกองทัพเงามืดโดยเน้นการแฝงตัวใต้ดินและการทำลายความเชื่อมั่นผ่านโซเชียลไทยเพื่อหวังผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้โดยตรง 1. เจาะพิกัดอุโมงค์มรณะและคลังแสงใต้ดิน ข้อมูลดาวเทียมและหน่วยข่าวกรองหน้าแนวรายงานว่ากัมพูชาได้ขุดอุโมงค์ลึกเพื่อเก็บอาวุธหนักหนีการโจมตีทางอากาศของไทยในพิกัดสำคัญดังนี้ พิกัดคาสิโนทมอดาสายข่าวรายงานว่ามีการซุกซ่อนเครื่องยิงจรวด RPG และเครื่องยิงลูกระเบิดพร้อมกระสุนกว่าหมื่นนัดไว้ใต้ห้อง VIP ของบ่อนเพื่อใช้พลเรือนเป็นเกราะกำบังสมรภูมิเนิน 745 ช่องบกจังหวัดอุบลพบการขุดระบบอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างฐานที่มั่นบริเวณเนิน 469 อาจเพื่อซ่อนจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตรและตรวจพบการดัดแปลงภูมิประเทศเสริมคอนกรีตบังเกอร์ถาวรในจุดยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งคนวงในรู้ดีว่านี่คือการเตรียมพร้อมรับศึกระยะยาวและซ่อนคลังแสงขนาดเล็กหนีการตรวจจับทางอากาศพิกัดพนมประสิทธิโสใช้เป็นศูนย์บัญชาการระบบ electronic warfare เพื่อรบกวนสัญญาณเรดาร์ของกองทัพภาคที่ 2 โดยอาศัยชัยภูมิสูงคม 2. เปิดรายชื่อสายลับและนักรบรับจ้างหมากที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้ทหารรับจ้างเอกชนและสายลับแฝงตัวนักรบเทคนิคข้อมูลก่อนหน้านี้ระบุว่าอาจมีการจ้างผู้เชี่ยวชาญโดรนจากต่างชาติลักษณะเดียวกับสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาบังคับโดรนพลีชีพเพื่อโจมตีจุดรวมพลของไทยแบบไม่ให้รู้ตัวแต่กัมพูชายังปิดปากเงียบคือเรื่องมือปืนรับจ้างเหนือน่านฟ้าข้อมูลหน้าแนวตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงวันที่ 13 มกราคม 69 ยืนยันพฤติกรรมแปลกๆของโดรนพลีชีพเขมรที่พุ่งใส่บังเกอร์ไทยแม่นเหมือนจับวางสัญญาณวิทยุที่เราดักฟังได้ตัวนี้มีการพูดภาษาอังกฤษตอบโต้กันแบบมืออาชีพ ยิ่งตอกย้ำว่ากัมพูชาไม่ได้รบด้วยกำลังพลตัวเองทั้งหมดแต่มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาคุมระบบโดรนสังหารนี่คือเหตุผลที่เขายังกล้าขู่เรื่องสงครามตลอดเวลาเพราะเขาคิดว่ามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามาช่วยแบ็คหลังสายลับร้อยโทคึงเอือนจากที่กองทัพไทย รวบตัวสายลับกัมพูชายศร้อยโทหมายเลขประจำตัว 157625 ที่แฝงตัวเข้ามาเก็บพิกัดฐานปืนใหญ่ไทยฝั่งจันทบุรีตราดได้ก่อนหน้านั้นสารภาพชัดว่าส่งข้อมูลเพื่อใช้ล็อกเป้าโจมตีเราเครือข่าย IO พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มอวตารในโซเชียลไทยที่จงใจปั่นข่าวปลอมดิสเครดิตกองทัพไทยเพื่อสร้างความแตกแยกในช่วงก่อนเลือกตั้ง 3. หมากป่วนเลือกตั้งคำขู่จากพนมเปญสดสดร้อนๆนายแก้วเรมีรัฐมนตรีอาวุโสกัมพูชาที่ออกมาโพสต์ข่มขู่คนไทยอย่างโจ่งแจ้งว่าถ้าเลือกนายอนุทินสงครามจะเกิดแต่ถ้าเลือกพรรคอื่นชายแดนจะสงบ ภาพเปรียบเทียบ เหมือนเขาแอบขุดอุโมงค์มุดเข้ามาใต้บ้านเราแล้วเดินมาตะโกนหน้าบ้านว่าถ้าแกเลือกหัวหน้าบ้านที่แข็งกร้าวฉันจะเบิ่มบ้านแกนะ ในยะทางยุทธศาสตร์นี่คือการบีบให้คนไทยยอมแลกอธิปไตยกับสันติภาพจอมปลอมเพื่อหวังผลฮุบพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลมูลค่ามหาศาล บทสรุปไทยรบด้วยเทคโนโลยีและความนิ่งหมากกระดานนี้กัมพูชาใช้ทั้งตุ่นใต้ดินและจราชนบนคีย์บอร์ด เพื่อทำลายเราจากภายในแต่กองทัพไทยเปิดระบบเรดาร์อาร์เธอร์และกำแพงอิเล็กทรอนิกส์สกัดไว้ได้ทั้งหมด สรุปสั้นๆสำหรับพี่น้องวันนี้เราไม่ได้รบแค่ที่ชายแดนแต่รบที่ใจคนไทยด้วย กองทัพหน้าแนวเข้มแข็งและแม่นยำด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเหลือเพียงเราแนวหลังที่ต้องตาสว่างและไม่ตกหลุมพรางคำขู่ที่เขาผุดไว้รอ